สวัสดีครับผมตวงเพชร พานทองยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
ที่เดิมเลยกำแพงเพชรมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
ตรงพลอยและพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเขตตะวันยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
น่าจะฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเด็ดแก้ไขกันคุยเดียวล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
วันชนะครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พ่ายแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
106ครับ
106วันนี้ต่อย107เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุด4 จุด5
จุด5ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดเปล่าพี่เขาก็จะเกิดเหมือนกันเนี่ยให้เขาเกิดก่อนหรือเราจะเกิดก่อน
เรา
ขอก่อนก่อนนะคุมมากี่กิโล
4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรช่วยเชียร์ด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยนะขอให้โชคดีมาครับ